สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูอันนี้กันนะครับ คุณปอน เล่น Minecraft นะครับ โอ้ สีออกจะจางหน่อย ก็ถือว่าดูได้อะ นี่ครับ ทำหมวดธรรมดาเนี่ยแหละใกล้เสร็จละ รีบทำเร็ว
ผมเป็นแอร์นะฮะ ผมก็สร้างเซิร์ฟ
แอดพองตาย
พี่ผมก็สร้างเซิร์ฟ
แอดพองมันไม่ใช่เฟิร์ฟอะ
เซิร์ฟฮะ
เล่นเฟิร์ฟเดสเฟิร์ฟแบสสิตนะ เฟิร์ฟแบสสิตเล่นดิ
ฮะ แป๊บ
เล่นได้ละมั้ง เล่นไม่ได้อะ และตอนนี้เราจะมารีวิวบ้านกันรีวิวบ้านไอ้เหี้ยบ้าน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  นี่ดูเข้าไป เจดูเข้าไปบ้านบ้านบ้าน